นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เอ้า ก็เป็นขอทานไม่ใช่เหรอ
ฮะ ฉันเนี่ยนะ ขอทาน ฉันแค่นั่งดื่มกาแฟ
อ๋อ ก็นึกว่าขอทาน แล้ว มีงานทำปะ
ก็ต้องมีอยู่แล้วดิ
โอเค อะ
เฮ้ย นี่อะไรของเธอเนี่ย
ก็ให้เงินกลับบ้านนอกไง อีหนูหิน สภาพแบบเธออะไม่เหมาะสมกับอยู่ในเมืองแบบนี้หรอก
อะไรวะ รู้จักก็ไม่รู้จัก แปลกคน
Good morning สวัสดีเช้าวันจันทร์กับพนักงานที่น่ารักทุกท่านนะครับผม เอาล่ะ วันนี้ผมขอแนะนำ ผู้จัดการสาวสวยสุดเท่ดีไซเนอร์รุ่นใหม่ไฟแรง อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นใคร ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเอด้วยครับ
แหมเป็นการต้อนรับที่แสนจะอบอุ่นจริงๆ ขอบคุณคุณป๊อปมากเลยนะคะ
ครับผม
ดิฉันก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับบริษัทที่ใหญ่แบบนี้ อ๋อ เมื่อเช้า ฉันก็ได้การต้อนรับที่สุดพิเศษนะคะ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ดีๆ เขาก็เอาเงินมาให้ฉัน ตั้งแต่ฉันยังไม่ได้เริ่มงานเลยด้วยซ้ำ สงสัยฉันเพิ่งจะบินมาถึง ก็เลยยังไม่ได้แต่งตัว เขาคงคิดว่าฉันเป็นขอทานละมั้งคะ
ขอโทษนะครับคุณเอ ใครเหรอครับ
จำไม่ได้แล้วอะค่ะ ตอนเช้ามันเบลอ <laughs> เอาเป็นว่าฉันก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะคะ ถึงฉันจะตัวดำ แต่ใจไม่ดำนะคะ
ว้าว ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เอาละครับทุกคน ไปทำงานได้ครับ คุณเอครับ ห้องเอทางนี้นะครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ โอ้ ไม่ต้องให้เหรียญฉันแล้วนะ เมื่อเช้าเนี่ยฉันได้เยอะละ
คือฉันชื่อ มีน
มีน ฉันรู้ละ ไม่ต้องบอกหรอก เพราะว่าฉันเนี่ยเพิ่งอ่านประวัติพนักงาน แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นตัวท็อปของที่นี่ซะด้วย ฉันหมายถึงพนักงานดีเด่นอะ
<laughs> ค่ะ คุณเอคะ ฉันจะมาอธิบายเรื่องเมื่อเช้าอะค่ะ
ว่ามาสิ
เออคือ เมื่อเช้ามันเป็นมุกอะค่ะ มุกของที่นี่ไว้ต้อนรับเด็กใหม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
มุกตลกเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ มุกตลกอะค่ะ เอาไว้รับน้องใหม่ ไว้ละลายพฤติกรรมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วเธอโดนอะไรล่ะ
<laughs> คือ มินไม่ได้โดนนะคะ พอดีมินเป็นคนคิดกฎนี้มาเองค่ะ
แต่ฉันไม่ตลก เธอคิดว่าฉันเชื่อเหรอ เธอมันก็แค่คนที่ชอบดูถูก แล้วก็ไม่ให้เกียรติคนอื่น
คือ
ไม่ต้องอธิบายอะไรละ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้น ฉันสนใจแค่ผลงาน ฉันรู้นะ ว่าเธอเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็ทำงานดี แต่เธอควรจะปรับนิสัยให้มันดีเหมือนการทำงานด้วย
ค่ะ
ไปทำงานได้แล้วป่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณเอพนักงานของเราใช้ได้เลยใช่ไหมครับ คุณเอมีสิทธิ์ตัดสินใจได้เต็มที่เลยนะครับว่าคุณเออยากจะให้ใครอยู่หรือว่าอยากจะให้ใครไป
จริงๆ เอตัดสินใจแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์เอจะแจ้งให้เขาทราบ
ดีเลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณป๊อปนะคะช่วยดูเรื่องชุดของวันงานนี้
ได้ครับ
ทุกคนทุกคน ฉันมีข่าวด่วน
อะไรกันนะมีน
คือนางผู้จัดการคนใหม่อะสิ บอกบอสของเราว่าทีมเราอะทำงานสับเพ่าทำงานไม่ดี แถมจะไล่ทีมเราออกแล้วเอาทีมนางอะเข้ามาทำแทนด้วยอะ
จริงเหรอ
ไม่หรอกมั้ง คุณแม่เขาก็ดูน่ารักดี ดูใจดีดีออก
เออใช่แล้วก็ดูตลกด้วยแกอะ มัวซัวหรือเปล่า
จริงนะจ๊ะ ความจริงไม่จ้อจี้จ้ะ เธอเคยเห็นฉันทำพลาดตรงไหนล่ะ เนี่ย ฉันได้ยินมากับหูเลยนะ
แล้วเราจะเอายังไงกันดีอะ
ฉันไม่อยากถูกไล่ออกอ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน ขอคิดแป๊บ
แอะแอะแอะแฮมคุยอะไรกันฮะ ไม่ทำงานทำการกันหรือไง นี่ ฉันจะมาเตือนนะ ว่าอีก2 วันที่จะถึงเนี่ย คือวันที่เราจะต้อง present ชุดให้กับคุณหยางยียี ลูกค้าคนสำคัญของเรา พวกเธอเนี่ย ต้องทำให้คุณหยางยียีประทับใจให้มากที่สุดเข้าใจปะอีกอย่างหนึ่ง คุณหยางยียีเนี่ย เขาชอบความเป๊ะ แล้วก็เป็นคนตรงต่อเวลามากๆเราเหลือเวลาแค่2วัน กับงานที่เหลืออีก 40% ที่ยังไม่เสร็จ เร่งมือกันหน่อยนะ
คุณป๊อปมั่นใจได้เลยนะคะรับรองตามคอนเซปต์เสร็จทันเวลาแน่นอนค่ะ
ผมฝากคุณเอด้วยนะครับ ผมไว้ใจคุณ ไปละบาย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ ฉันแจ้งงานแต่ละคนไปในอีเมลแล้วนะ ส่วนถ้าแบบชุดเสร็จแล้วฉันจะเป็นคนรับผิดชอบทำชุดเอง ไป ลุย
ค่ะ แก ฉันว่าฉันมีแผนละ จับไว้ดีๆนะพวกแก
ไปทุกคนรีบเอาชุดไปเร็วคุณอยากยีรอละ อะไรอ่ะ ทำไมชุดเป็นแบบนี้อ่ะ
คือคุณเอคะเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่คุณเอเป็นคนบอกว่า จะไล่เราออกยกทีมอ่ะ
อะไรนะ
ก็มีนพูดแบบนั้นนี่คะ ว่าคุณเออะ จะไปฟ้องว่าพวกเราอะทำงานแย่แล้วก็จะไล่พวกเราออก
ใช่ ฉันได้ยินมากับหูว่าคุณป๊อปอะ ให้คุณเลือกคนออก แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าคนที่ต้องออกอะต้องเป็นฉัน
ฟังนะ ฉันต้องตัดสินใจ ว่าใครจะอยู่ที่นี่ต่อ หรือว่าใคร จะได้ไปเป็นหัวหน้าอีกสาขาหนึ่ง ซึ่งฉันก็เลือกเธอ แต่ตอนเนี้ย เธอทำทุกอย่างพังหมดแล้วอะ เธอทำบริษัทเสียหาย ฉันว่าคราวก่อน ฉันให้โอกาสเธอได้กลับไปคิด ฉันคิดว่าเธอจะคิดได้ แต่เปล่าเลย แล้วตอนนี้ฉันต้องทำยังไง ฉันจะไปบอกเขาว่า
พร้อมยังครับคุณเอ คุณใหญ่ยีเขารอแล้วนะครับ เฮ้ย นี่มาอะไรอ่ะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
คือ มันเป็นความผิดของเอเองค่ะ เดี๋ยวเอจะออกไปขอโทษคุณยีนด้วยตัวเอเองค่ะ
ด่วน
ไหนล่ะ ชุด
เออคือ คุณหยางยีคะ ดิฉันขอโทษจากใจจริงนะคะ คือ ดิฉันไม่สามารถทำชุดให้คุณยีได้ค่ะ
ฮะ ว่าไงนะ
คุณเออะเขาได้ออกแบบชุดที่ชิคกว่าเดิมให้คุณยีโดยเฉพาะเลยนะคะ และชุดก็อยู่นี่ค่ะ
Amazing สวยสุดๆเลย โอ้โห ขอบคุณมากนะจ๊ะ ฝากหน่อยนะอ้าวทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย ต้องสวยเลิศมาก เฮ้ยเอาไปก่อนนะ นี่ อมลูกฉันมาหน่อยนะ เร็วๆๆๆ
เธอทำได้ไงอ่ะ
ก็ฉันเก่งไงคะ อีกอย่าง ทีมของฉันก็ดีด้วย <laughs> เออฉันขอโทษคุณจริงๆนะคะ ที่แกล้งคุณแบบนั้นน่ะ แล้วก็ขอโทษพวกเธอด้วยนะ ขอโทษจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะขอลาออกเพื่อรับผิดชอบเอง
เดี๋ยว บริษัท G-Well กำลังรับสมัครดีไซเนอร์ เธอลองไปสมัครสิ บริษัทเพื่อนฉันเอง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนนะคะ
โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ